น้าผ่านแม่บ้านผมเนี่ย
แกว่ามาขายผักกันล่ะ
ทำไมอันนี้มันดูดำๆเนี่ย
เฮ้ยลูกโลกทำอะไร
เล่นเกมอยู่ครับพ่อ
อะไรเนี่ยตั้งแต่ปิดเทอมมันได้เล่นแต่เกมนะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ปิดเทอมอ่ะพ่อ
ดูเนี่ยเล่นแต่เกมเนี่ยอ้วนยังกับหมูนะเนี่ยฮะ
โอ้ พ่อ
รู้จักออกกำลังกายซะบ้าง
ออกกำลังกายได้ไงพ่อพ่อจำไม่ได้เหรอเวลาผมไปออกกำลังกายทีไรนะไอ้เชื้อโรคอ่ะมันชอบดักรอผมตลอดเลยเฮ้ย นี่มันไวรัสโควิดนี่พ่อนั่นไงพ่อ
เจอกันอีกแล้วนะเด็กๆ
ถ้ามันเข้าร่างกายผมอ่ะผมก็เอามาติดพ่อแล้วก็ป่วยกันทั้งคู่ดิเฮ้อ
เนาะ ทำไงดีวะ อ่าฮ่า เฮ้ย
เฮ้ย
นึกออกแล้วเว้ย
พ่อผมเล่นเกมอยู่นะพ่อ
เฮ้ยต่อไปเนี้ยแกต้องไดเอทเว้ยแกต้องกินผักตลอดปิดเทอมนี้
โอ้โห
แกนะต้องลดให้ได้100 กิโล
100 กิโลเลยเหรอพ่อผมทำไม่ได้หรอกผมหนักแค่40เองอะถ้าผมลด100 กิโลนะตัวผมไม่เล็กเท่าเจ้าแบคทีเรียนั่นเลยเหรอพ่อ
เฮ้ยยังไม่สอนแล้วเว้ย ไป
โอ้โห
เอาไปซื้อผักมา
ทำไมพ่อให้เงินเราเยอะจังเนี่ย
เฮ้ย
พ่อ
ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรอยู่ แต่แกเอาเงินเนี่ยไปซื้อขนมแกก็รู้ใช่ไหมว่าคนแถวเนี้ยเป็นของฉันทั้งหมด
ครับพ่อ
เพราะฉันรวย
ครับพ่อ
แกรู้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับครับ
ไปเงิน
ครับพ่อ
โอ้ยไม่แถวนี้มันเงียบงี้เนี่ย ไม่เห็นมีคนเดินผ่านไปผ่านมาเลยเนี่ยขายไม่ได้เลยเว้ยไปขายที่ตลาดเขาก็ไม่เห็นขายเขาบอกว่าผักฉันไม่ได้คุณภาพ ไม่ได้คุณภาพตรงไหนเนี่ยเขียวชะอุ่มเลย ปลอดสารพิษด้วยเนี่ย กินทันที ขี้ทันควันเลยนะเนี่ย
โอ้โหพ่อไอเรากินผักทั้งปิดเทอมเฮ้ยแค่คิดก็สยองแล้วอ่ะ ใครมาตรงนั้นน่ะ น้าผ่านแม่บ้านผมเนี่ย
เดี๋ยวมาขายผักกันล่ะ
ขายผักเหรอ พอดีเลยผมกำลังจะไปตลาดซื้อผักพอดีเลย
เฮ้ยดีดีมาซื้อที่นี่เลย
เอ
นี่ไม่ต้องไปตลาดไกล
อดี เฮ้ยมีผักอะไรบ้างเนี่ยนะ นี่ผักอะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
นี่เหรอ
โอ๊ย
กูผิดอะไรเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนะน้ำมาตีผมทำไมเนี่ย
ฉันบอกชื่อผักไงเนี่ยผักสลัด
ผักสลัดโอ้โหผักสลัดเข้าใจละ อุ้ยเจ็บตา เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะสตรอเบอรี่เหรอฮะคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย แกนั่งลงนั่งลงนั่งลงพนมมือพนมมือพนมมือ
พนมมือ
เกิดเป็นคนต้องทำความดีนะโยมนะ
สาธุเฮ้ย น้ามาเทศอะไรให้ผมฟังเนี่ย
นี่ก็นี่ไงมะเขือเทศไง
โอ้โห เข้าใจละเข้าใจละ เฮ้ยน้าอันนี้คืออะไรอ่ะสีสวยๆเนี่ย
โอ้ยนี่อะไร
แกน่ะได้ตายไปแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้านี่ผมทำไมเนี่ยโอ้ยดังปอกเลย
เฮ้ยอ้าวฉันอยากตีเฉยๆอ่ะ
โอ้
ฉันนึกว่าลูกฉัน
โอ้ยมันคือผักอะไรอ่ะนี่
แครอทไง
โอ้โหแครอทมันแข็งขนาดนี้เหรอเนี่ย นะครับผมอยากลดความอ้วนอ่ะผมต้องกินผักอะไรเหรอ
เฮ้ยผักร้านฉันอ่ะกินอะไรก็ลดความอ้วนได้หมดแล้วเว้ย นี่เดี๋ยวฉันจะบอกสรรพคุณให้ นี่ถั่วฝักยาวเว้ย
ครับ
พอแกกินไปละมันก็จะยาวเว้ยแค่กินดู
ยังไงเหรอ โอ้ โห น้าโตสึมขึ้นเลยอ่ะ
จะตกใจเลยฉันยืนเว้ย
เอาเหรอ แล้วมีอะไรอีกอะนะ แล้วเนี่ยมะเขือเทศอะมันเป็นยังไงเหรอ
มะเขือเทศนั่นเหรอ เนี่ยมันจะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสเว้ย
จริงเหรอนะ
เดี๋ยวฉันให้แกชิม
ได้
เอา
อืม
เป็นยังไงบ้างรู้สึกถึงการขาวกระจ่างใสหรือยัง
ยังเลยนะ
นี่แกลองกลืนดูสิ
นะเอามาผมเนี่ย
นี่ไงขาวกระจ่างใสแล้ว
อ๋อนะผมไม่เอานะไอ้ขาวก็จ่างใสอ่ะผมอยากลดน้ำหนักอะนะมีอะไรบ้างอ่ะ
นี่แกต้องกินผักสีเขียวเว้ย นี่แกลองดูนี่แกลองชิม นี่ กินทันทีเว้ย
ทันทีต้องไงต่อนะ
กินทันทีขี้เต็มเกงเลยล่ะ
นะ ปวดท้อง โอ้โห ขี้เต็มเกงจริงด้วยนะ
เป็นไงล่ะผักร้านฉันล่ะขับถ่ายดีไหมล่ะ
โอ้ยดีเกินไปด้วยซ้ำเนี่ย นะผมไม่เอานะผมกลัว
เดี๋ยวก่อนฟังข้อเสนอฉันก่อน
อะไรเหรอ
นี่ฉันไม่อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยฉันขายแค่100 เดียว
โห ทั้งหมดนี่100 บาทเองเหรอ แต่ผมก็กลัวอยู่ดีอ่ะผมไม่เอาหรอก
เฮ้ยเดี๋ยว ฉันมีข้อเสนอเพิ่มให้
อะไรเหรอ
ซื้อหมดนี่
ฮะ
ฉันแถมไอ้นี่ให้ด้วย
ฮะ
นี่
โอ้โห
ตามังกร
โอ้ เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยอะ
ว่าไงเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ผมขอดูเงินก่อนนะ โอ้โห ให้เงินเรามาตั้งเยอะอะ ถ้าเราซื้อผัก100 บาท ได้ทั้งผักแล้วก็ได้ทั้งยินลูกตาส่วนเงินที่เหลือแล้วก็อมตังพ่อหน้าโง่ไงล่ะ <laughs> เอาไปนะ100 บาทใช่ไหม
เอาไปหมดเลยนะเดี๋ยวฉันใส่ถุงให้
นะครับ เก็บสิครับอันนี้ เร็วๆนะเร็วๆไหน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 ฮะ
เอาไป
ครับครับครับ เรียบร้อย
ไป
ครับครับ ผมไปก่อนแล้วนะ
เฮ้ยขอบคุณมากนะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย <laughs> โอ้ยเด็กนี่มันโง่เองเลยเว้ย <laughs> ไปเลยเว้ย
ได้มาแล้ว พ่อไปไหนเนี่ย ช่างเถอะ เฮ้ยดูหน่อยสิโอ้โห ซื้อผักได้ทั้งยิ้นลูกตาได้ทั้งผัก แล้วเงินก็เหลืออีกโอ้โห อมตังพ่อตั้งเยอะแน่ <laughs> แล้วมาแค่ทนกินผักนิดหน่อยแล้วเราก็รีบกินมันให้หมดแล้วได้อมตังพ่อเพิ่มไง <laughs> ไหนดูดิมีผักอะไรบ้างเนี่ย โอ้ทำไมมันดูเหี่ยวๆเนี่ย แต่ก็พอกินได้ มีอะไรอีกนะ ทำไมอันนี้มันดูดำๆเนี่ย มีอะไรแปลกๆป่ะเนี่ย หนอนไม่มีหนอนอยู่ในผักเนี่ย